สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายสุขุสุคนผู้ติดตามดาว วี ไอ พี ดาวอเมริกามื้อนี้ดาวมาตองวดแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี่บ่เก่งเลยพี่น้องเอ้ยหลุดหมดดาว มื้อนี้มากู้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเช้านี่กู้ขึ้นมาใหม่ หลุดหมดสุดาวเลยเพราะยังจักดาว ดาวอเมริกาดาวทุกดาวแล้วพี่น้องบ่มาเลย เป็นดาวหลุดหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นดาวล่วงแล้ว มาไม่พี่น้องมืออื่นเท่าก็มาเต็มเต็มดอก ทุกดาวนั่นล่ะแม้ว่าว่าสิเป็น ดาวยังสิมาแตกแล้วพี่น้องวันนี้เนาะหลุดไปแล้วมาแตก มาเจาะ มาเขาดักนักแล้วพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ หลุดไปแล้วเด้แต่เก่าเป็นจังสัน ขออภัยหลายๆ ขอยืนให้จักดาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลุดหมดเลย บ่เป็นหยังเอาไหม มือนี้คือมาเอาไหม มือเสาเอาไหมเลยพี่น้อง เอาดาวไม่ออกมาเลยดาวชุดเก่านั่นละแต่ว่าสิมาแตกละบาดนี้ เป็นดาวไม่ตัวเนาะคันแตกละคันแตกเจาะหลุดแล้วก็เป็นดาวไม่พี่น้อง เอาบาดนี้ไปเบิ่งดาว วี ไอ พี ชุดดาวน้ำกันพี่น้อง มาพี่น้องบาดนี้ ผู้ติดตามดาว ทุกกูทุกคน เอฟ ซี มาต่อดาวน้ำกันพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อดาว วี ไอ พี ดาวอเมริกาทุกดาวเมื่อวานนี่หลุดหมดพี่น้อง แต่ว่ารายการดาวที่บ่มีมากก็มี คือ ดาวที่บ่มาเอาเขามาเสียก็คือดาวพัด ดาวพัดบ่เห็นเลยมื้อนี้จะมันได้บ่ได้เนาะ มา แจมมาดาวใหม่ ดาวสตาร์อยู่อยู่ ดาวโจร เอ ไอ ก็อยู่ดาวอเมริกาก็อยู่ ขาดไปดาวพัดมื้อนี้ บ่มีดาวพัดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องก่อนสิไปเบิ่ง ของ วันที่สิบแปดก็เบิ่งของมื้อวานนี่ก่อนเป็นจังไดคือหลุดคักแท้ ดาว วี ไอ พี วันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลุดไป ส่วนดาว วี ไอ พี ก็หลุดไปดาวอเมริกา ก็หลุดไป ดาวพัดบ่เห็นออกอากาศ ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ก็หลุดไป ดาวโจรก็หลุดไปพี่น้อง ดังดาวมาอยู่ได้เขียนลงแต่แห่งบ่เห็นออกกลับมาไหมพี่น้องเอาบานี้มาเบิ่ง ของวันที่สิบแปดเลยพี่น้องบ่เว้าลายใหญ่ห่าง รอลุ่นรอได้ กลับมาแตกเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ ได้แก้มือกัน ดาว วี ไอ พี วันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ดาว วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง เก้าห้า วิ่ง เก้าห้าวิ่ง เก้าห้ากลม หกหนึ่งร่อง ศูนย์หนึ่งร่อง คู่วิ่งเด่นเก้าร่องห้า ดาวอเมริกา อเมริกา อเมริ กา จับคู่ หก หกสอง หกเจ็ด หกเจ็ด สี่ห้า หก วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดกลม หกสองล่อง สี่หาล่อง คู่วิ่งเด่นเจ็ด ร่องหก ดาวโจนส์ เอ ไอ เบิ่งเอาได้อพี่น้องมาบ่มากะ เข้าไปเบิ่งสิหูจักโลดดอกเนาะ แต่ว่าขันมาแล้วสิปูเก่าลงเลย โจน เอ ไอ จับคู่ เก้าแปด สามสี่ วิ่ง โอ้ท่านวิ่งยังอีกอันหนึ่งเนาะ แปดเจ็ด วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่กลม เก้าแปดล่อง แปดเจ็ดล่อง คู่วิ่งเด่น สามล่องสี่ เราพัฒนาเขาออกอากาศแล้วได้พี่น้องเด้อหาเอาเด้อ เมื่อดีๆสิบ่เห็นดิ ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าสี่ วิ่ง เก้าสี่วิ่ง เก้าสี่วิ่ง เอามานอนไก่อันนี้น้องตาเถอะ เออนอนหันละ เขียนอยู่ ออกไปนอนบ่ได้ติเก้าสี่วิ่ง เก้าสี่กลม เก้าเกตล่อง หกเกตล่อง คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องสี่ จับออกมา นอนทับกันไว้ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ จับคู่ หกเจ็ด หนึ่งเก้า วิ่ง หนึ่งเก้า วิ่งหนึ่งเก้า กลมหนึ่งเก้า ร่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องเก้า เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโศกกัน แมวก็มานอนเคียงอยู่ มาให้ มาลุ้นน้ำกันแล้วเนาะ ดาว วี ไอ พี วันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้าห้า วิ่งเก้าหากลมเก้าหาล่องศูนย์หนึ่งล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นเก้าล่องหา ดาวอเมริกาหกสองหกเจ็ด สี่ห้า วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องหกสองล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นหกล่องเด่นเจ็ดล่องหก ดาวโจน เอ ไอ เก้าแปดสามสี่ แปดเจ็ดวิ่ง สามสี่กลมสามสี่ล่องเก้าแปดล่องแปดเจ็ดคู่วิ่งเด่น สามล่องสี่ ดาวสตาร์ หกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสี่วิ่งเก้าสี่กลมเก้าสี่ล่อง หกเจ็ดล่องเก้าเจ็ดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องสี่ ดาวโจร หกเจ็ด หนึ่งเก้าวิ่งหนึ่งเก้ากลมหนึ่งเก้าล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเก้าเอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันหมานเด้อเฮงปังปังกันสุขูสุขคน มื้อเช้ารอบดึกนี่แหละพี่น้อง ให้เงินน่องท่องไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องสุขูสุขคนครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พอกันวันที่สิบเก้าวันนี้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี